สวัสดีครับนักเรียนนะครับตามนัดนะครับมาตามนัด นักเรียนถามมาว่าเมื่อไหร่ครูจะสอนนะครับทำสร้อยห้อยคอแมสนะครับ วันนี้ครูได้สอนตามที่สัญญาเอาไว้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะมีลูกปัดที่ครูจัดไว้ให้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วแต่สีที่นักเรียนสั่งไป แน่นอนนะครับต้องมี คีมปากแหลม กรรไกรหรือตัวก้ามปูแบบนี้นะครับ และ stopper ขาดไม่ได้เลยตัวเล็กๆนะครับ stopper ครูจะใช้ทั้งหมด4ตัวและก้ามปูที่เอาไว้คีบตัวที่เป็นหน้ากากแมสนะครับฝั่งละ1ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกปัดที่เป็นลูกเล่นนะครับประมาณ10 เม็ดที่ครูจะให้นักเรียนไปนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำดีกว่าเนาะ ขั้นตอนการทำนะครับขั้นแรกนะครับเรามาดูวิธีการใส่ก้ามปูก่อนนะครับ เราจะ ใส่ ก้ามปูฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับโดยการ นักเรียนใช้เส้นเอ็นที่ตัดมานะครับความยาวก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับ ยาวประมาณให้นักเรียนใช้เส้นเอ็นที่นักเรียนกางแขนนะครับทั้งสองข้างออกสุดเลยนะครับอันนั้นคือความยาวของ เส้นเอ็นที่เราจะต้องใช้นะครับในการทำสร้อยห้อยคอแมสนั่นเองนะครับ เราจะนำมาเส้นเอ็น มาพับครึ่งนะครับพับครึ่ง แล้ว ใส่ นะครับ ใส่ตัวที่เป็นก้ามปูนะครับเข้าไปในปลายของเส้นเอ็นเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับลงไปให้มันอยู่ตรงกลางของ เส้นเอ็นที่เราได้พับครึ่งไว้แล้วนะครับให้ลงไปอยู่กึ่งกลางเลย ปล่อยไว้ หลังจากนั้นก็นำปลายของเส้นเอ็นทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา นะครับ นำมาประกบกัน ให้เท่าๆกันนะ แล้ว ร้อยเข้าไปใน stopper เม็ดเดียวกันนะครับ ต้องใจเย็นๆเนาะ stopper มันเม็ดเล็กมากนะครับ นักเรียนต้องรักษาไว้ดีๆครูจะให้ไปเกินไม่เกิน2เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหายแล้วหายเลยนะครับ ห้ามทำตกพื้นครูถึงให้จานไปนะครับเพื่อที่จะใส่ให้ถ้วยเล็กๆนะครับ ใส่ลูกปัดและ stopper นะครับกันลื่นกันหกนั่นเองนะครับ รูดลงไปให้สุดเลยนะ จำไว้ว่าร้อยเข้าไปในตัวที่เป็นเส้นเอ็นทั้ง2เส้นนะครับ stopper ร้อยให้ไปสุดเลยมันก็จะไปอยู่ที่ ปลายนะครับปลายก็จะเป็นตัวก้ามปูที่เราร้อยไปตอนแรกนั่นเองนะครับ เมื่อร้อยไปสุดแล้วทีนี้เรามาดู วิธีการ คีบหรือล็อกไม่ให้เส้นเอ็นเลื่อนนะครับนักเรียนใช้ปลายของคีมปากแหลมนะครับ คีบ stopper สุดแรงนะครับอย่าให้โดนเส้นเอ็นนะเดี๋ยวเส้นเอ็นขาด คีบเฉพาะตัวที่เป็น stopper ให้มันแบนที่สุดนะครับ มันก็จะ ไม่เลื่อน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบนที่สุด ไม่เลื่อนละทีนี้เราก็เริ่มร้อยได้เลยนะครับ เราจะร้อยไปประมาณใช้ความยาวของไม้บรรทัดให้นักเรียนใช้ความยาวประมาณ2ฟุตนะครับก็คือ60เซนติเมตรนั่นเองนะครับ60เซนติเมตร เราจะร้อยเข้าไปในเส้นเอ็นทั้ง2เส้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ร้อยเข้าไปทั้ง2เส้นเลยนะโอเค เราจะดีไซน์เองนะครับว่าเราจะใช้ยังไงสีอะไรยังไงเข้าไปก่อนหลังนะครับแล้วแต่นักเรียนเลย ร้อยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยร้อยไปเรื่อยๆเลย วัดความยาวให้ได้2ฟุตนะครับ เนี่ยโดยที่ครูชอบครูจะ ร้อยเม็ดเล็กไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับประมาณสักประมาณ10เซนติเมตรนะครับครูถึงจะตกแต่งลวดลายนะครับ นักเรียนหลังจากครูได้นะครับลูกปัดยาวประมาณ10เซนแล้วนะครับครูก็จะเริ่มตกแต่งลวดลายโดยการใส่ รูปหัวใจนะครับรูปหัวใจลงไปนะครับ1หัวใจแล้วกันเนาะ ตกแต่งลงไปเลยนะครับ แล้วแต่นักเรียนดีไซน์นะครับยังไงก็ได้ ครูก็จะใส่ลงไป1อันแล้ว ครูก็จะร้อยเหมือนเดิมไปอีกนะครับทุกๆ10เซนติเมตรครูก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยหลังจากครูได้อีก10เซนติเมตรครูก็จะตกแต่งลวดลายลงไปอีก1เม็ดนะครับ ก็จะเป็นลูกบอลกลมๆแล้วกันเนาะ แล้วทีนี้ สำหรับครูนะครูก็จะร้อยลงไปให้เกือบสุดเลยแล้วก็ค่อยมาแต่งอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ ครับหลังจากที่นักเรียนร้อยไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้น่าจะได้ประมาณ1ฟุตกับ น่าจะประมาณฟุตเกือบครึ่งแล้วนะครับ ก็พยายามร้อยให้ครบ2ฟุตนะครับมันจะได้สร้อย ห้อยคอแมสที่สมบูรณ์แบบนะครับถ้าเราร้อยสั้นไปมันจะห้อยไม่ได้นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้น เส้นเอ็นที่ครูตัดไปให้น่าจะพอดีนะครับก็คือ2ฟุตนั่นเองนะครับ รวมถึงลูกปัดที่ครูจัดไปให้ด้วยนะครับก็ค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะครับ จำไว้ว่าเราต้องร้อย เส้นเอ็นทั้ง2เส้นพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่เส้นใดเส้นหนึ่งนะ ร้อยพร้อมกันทั้ง2เส้นนะครับ ร้อยไปเรื่อยๆ การตกแต่งลวดลายแล้วแต่จินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ เป็นการร้อยลูกปัดแบบเส้นเดี่ยวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้2เส้นก็ตามแต่ว่าในลักษณะของการร้อยเป็นการร้อยลูกปัดแบบเส้นเดี่ยวนะครับ จริงๆอ่ะเขาใช้แค่เส้นเดียวนะครับแต่ เวลานักเรียนเอาไปใช้งานจริงอ่ะถ้าเราใช้เส้นเอ็นเส้นเดียวนะครับมันจะ ขาดง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เลยปรับปรุงโดยการใช้2เส้นนั่นเองนะครับมันก็จะทนทาน แล้วก็ไม่ขาดง่ายนะครับใช้งานได้นานเลยนะครับ รวมถึงลูกปัดลายเนี้ยไม่มีใครสั่งครูเลยสักคนเดียวจริงๆมันเป็นลายที่สวยที่สุดนะครับ นักเรียนก็จะสั่งลายอื่นสีขาวส่วนใหญ่นักเรียนจะสั่งลูกปัดห้อยคอแมสสีขาวทุกคนไม่แน่ใจว่า เลียนแบบกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันน่าจะจืดมากนะครับแล้วนักเรียนอาจจะชอบเนาะแต่สำหรับตัวเนี้ยครูว่ามันน่ารักดีเนาะนะครับลูกปัดหลากสีนั่นเอง อ่ะร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบ นะครับ2ฟุตนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ปิดปมกันนะครับว่าปิดยังไง นะครับนักเรียนหลังจากที่ครูได้ร้อยออกมาได้ประมาณ2ฟุตแล้วนะครับอันนี้ครูทำเป็น1เส้นยาว2ฟุต ตามที่ครูส่งให้นักเรียนเลยนะครับยาวเท่ากันก็คือ2ฟุตนั่นเองนะครับเส้นเอ็นที่ครูตัดไว้ให้นะครับรวมถึงลูกปัดครูก็จัดไปให้พอดีนั่นเองนะครับ ทีนี้เห็นไหมครูจะทำลายให้มันใกล้เคียงกันระหว่างซ้ายและขวานะครับมันก็จะออกมาสวยงาม balance ดูเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปิดปมนะครับปิดปม นะครับเราจะเริ่มจากการ ใส่ stopper ก่อนเลยนะครับ ตอนปิดปมเนี่ยสำคัญนะครับนักเรียนครูจะต้อง ใช้ stopper 2เม็ดนะครับ หรือถ้าใครกลัวมันจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่เป็นสร้อยคอแมสเนี่ย เราร้อยตั้ง2ฟุตนะครับเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับถ้านักเรียนกลัวว่ามันจะขาดหรือจะหลุดนักเรียนก็ใส่ stopper 3เม็ดไปเลยนะครับ เม็ดเดียวเอาไม่อยู่นะครับนักเรียนต้องใส่อย่างน้อยๆ2เม็ดแต่ถ้าให้ชัวร์ก็คือ3เม็ดไปเลยนะครับ ครูเลือกใส่3เม็ดนะครับเพื่อความชัวร์ ใส่ stopper ไปเลย3เม็ดนะครับสำหรับครูนะครับ ใส่เข้าไปในเส้นปลายของเส้นเอ็นทั้ง2เส้นนะครับใส่พร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วใส่ตัวที่เป็นก้ามปูนะครับตัวที่2ที่ครูจัดไปให้นะครับ ร้อยเข้าไป ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ นักเรียนก็จับปลายของเส้นเอ็นนะครับ นะทั้ง2เส้นเลยนะ นำมา ร้อยย้อนไปที่ตัว stopper 3ตัวนั้นนะครับโดยที่ก้ามปูไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะปล่อยไว้เฉยๆนะครับ โฟกัสที่ตัวก้ามปูนะครับไอตัว stopper 3เม็ดนะครับ ร้อยย้อนเข้าไปนะครับทั้ง3เม็ดเลย เส้นเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะร้อยพร้อมๆกันนะครับ แล้วจับปลาย ของเส้นเอ็นที่ ร้อยออกไปนะครับ จับปลายเอาไว้ แล้ว มือขวาจับตัวก้ามปูไว้แล้วดึง ขั้นตอนนี้สำคัญนะนักเรียนดึงให้มันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ แล้ว จับไว้นะครับจับไว้งี้ ใช้คีมปากแหลมนะครับคีมปากแหลม ค่อยๆบีบทีละ1เม็ดนะ stopper ให้มันแบนที่สุดนะครับ พยายามอย่าให้โดนเส้นเอ็นนะไม่งั้นเส้นเอ็นขาดทุกอย่างจบนะครับนักเรียน ครั้งแรกบีบไม่ต้องแรงมากนะครับพอมันแบนก่อนแล้วค่อยย้ำ ให้กะว่าไม่ให้เคลื่อนนะครับถ้าใช้ stopper 3เม็ดนี้คงไม่เคลื่อนแล้วล่ะนะครับ โอเคเรียบร้อยเนี่ยแข็งแรงทนทานมากเลยไม่ขาดไม่หลุดนะครับใช้ได้หลายปีเลยนะครับ ตัดเส้นเอ็นที่เกินออกมานะครับ โอเค เท่านี้เราก็จะได้ สร้อยห้อยคอแมสโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับเห็นไหมดีไซน์เองด้วยนะครับ สวยงาม นะครับ สวยงาม เราก็จะคล้องตัวที่เป็น สายแมสนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการร้อยสร้อยห้อยคอแมสนะครับ เป็นขั้นตอนการร้อยที่นักเรียนถามหามานานแสนนานนะครับครูก็ ทำให้นักเรียนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ให้นักเรียนไปศึกษาย้อนดูเรื่อยๆนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่เข้าใจแล้วก็ทำส่งครูนะครับถ่ายรูปส่งไปในช่องทางการส่งชิ้นงานใน Classroom ได้เลยนะครับ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ